เราก็จะไปเป็นลักษณะเทรนเนอร์หรือ consultant นะคะในในส่วนของชุมชน ถ้า โอ พี ดี ก็จัดระบบ โอ พี ดี อย่างนี้เองนะคะแล้วก็เซตระบบการรับส่งต่อเซตระบบการส่งปรึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ เราจะส่งส่งส่ง consult นะคะ หนู print print คิว อาร์ code ของ มีไลน์ consult ของจังหวัดถูกไหม เราจะมีไลน์ consult จังหวัด รวมทั้งรพสตศูนย์พัฒนาองค์กรชุมชนเนาะให้เข้าไปในไลน์นั้นแหละ แล้วก็ add ไลน์ โอ เอ ที่อยู่ใน คิว อาร์ code อยู่ในนั้น แล้วก็ทักเข้าไปนะคะ ในไลน์เราจะมีโปรโตคอลให้ อยากขึ้นตรงนี้จังเลยเว้ย อยากให้เห็น อันนี้เวลาแชทนะคะ เวลาแชทเข้ามาในไลน์ โอ เอ มันจะหน้าตาแบบเนี้ย ให้ทัก พอทักแล้วชื่อมันจะขึ้นมา ชื่อมันก็จะขึ้นตรงนี้ ว่าใครที่ทักมานะคะเราก็จะได้คุยกันสมมติ อาจารย์นั่นฝากใครไม่รู้
รัศมีนี่นะคะอาจารย์
อ่านี่ละ เออ นี่แหละใช่ไหม เราก็จะ บอกนะคะ มันก็จะมีขึ้น box ตัวนี้แหละนะคะ
อันนี้
แชทไปเนาะ
ใช่ใช่
มันก็จะขึ้น
อันนี้เป็นอันใหม่ใช่ไหม อันนี้ส่งปรึกษานี่ต้องเป็นอันนี้หรือเปล่า
มันเวเวลาทักเข้ามา มันจะขึ้น flow ให้เห็นนะว่าเราต้องเราต้องเตรียมแลบเตรียมอะไรคนไข้ยังไง
อ๋อ
แล้วก็เราปรับ flow ด้วย เราปรับกล่องนี้ด้วยว่า ให้เตรียมข้อมูลคนไข้เรื่องอะไร เรื่องชื่อสกุลอายุ
อืม
อาการสำคัญ อาการปัจจุบันโดยย่อคะแนน ที เอฟ เอส ซี เอ ดี แอล ไอ เอ ดี แอล เป็นยังไงบ้าง บี พี เอส ดี มีไหม แล้วก็เดือนที่ผู้ป่วยสะดวกนะคะ ให้บอกนะคะ เราจะได้มีช่อง เดือนที่ผู้ป่วยที่ที่เขาเขาสะดวก เพราะว่าเราจะได้หาวัน
ค่ะ
เนาะของคนของคนไข้ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อผู้ป่วยหรือญาติ ถ้า เร่งด่วนจริงๆ รอไม่ได้นี่ให้โทรเข้ามานะคะ เพราะว่าอย่างเงี้ย ถ้าพวกพี่ทำคลินิกอยู่เนี้ยเห็นไหมมันก็ไม่มีเวลาจะไปมอนิเตอร์
ค่ะ
เพราะว่าของพวกพี่ทำ telemed ด้วย มันไม่ไม่มันก็จะไม่มาเด้งในโทรศัพท์ เพราะว่ามันยังไม่สามารถแยก telemed กับไอ้ตัวนี้ได้อยู่ มันก็เลยจะมีน้องอยู่คนหนึ่งน้องนวกรน้องบิกกี้ที่ alert ได้ พวกพี่ก็จะอาจจะไม่มีเวลามาคุยกับเครือข่ายเวลาทำคลินิก ค่ะ เพราะงั้นถ้าพวกพี่ไม่มีอย่างเงี้ยพวกพี่ก็อาจจะแบบไปซักประวัติทำนั่นทำนี่อยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าด่วนให้โทรเลย พวกพี่จะได้โฟกัสเรื่องของการส่ง นะคะ คือจะหยุดเรื่องอื่น แล้วก็โฟกัสเรื่องของการส่ง การขอวันนัดการอะไรจะได้โฟกัสเรื่องนี้ หมออยู่ตรงนี้พวกพี่จะได้โฟกัสได้ไวขึ้นนะคะ ถ้าด่วน เช่น นั่งอยู่ตรงนี้ขอวันนัดเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ย หรือว่า
อ๋อ
consult จาก โอ พี ดี อื่น แล้ว โอ พี ดี อื่นน่ะเขาคงคนไข้ไม่ไหวใช่ไหม
อืม
เงี้ยมันด่วนจริงๆ เราก็รีบโทรประสานพวกพี่จะได้จัดการให้โดยไวลูกใครอยู่ในไลน์กลุ่มบ้างกระจัดกระจาย ในขณะเดียวกันเราก็ไม่อยากจะ คุยในไลน์ส่วนตัวระหว่างกันมากเกินไป อยากให้มีอะไรที่มันเป็นระบบ ชัดเจนของภาพรวมนะคะ ก็เลยเป็นไลน์เองแล้วแล้วเวลาเสร็จแล้วพวกพี่จะส่งใบนัดให้นะ สุดท้ายเลยเนี่ยจะส่งใบนัดให้ โอ้ยขอบคุณมากที่จะเข้าซึ่งพวกพี่ก็จะถ่ายแล้วก็เอาไว้ใน อยู่ในไลน์คลินิกผู้สูงอายุจังหวัดอยู่แล้ว ค่ะ อันเนี้ยมันก็จะมีอยู่แล้ว เพราะงั้นพอ add ตรงนี้แล้วก็แชทแชทแล้วก็จะได้คุยกันสุดท้ายพี่จะส่งใบนัดให้จะทำเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์แล้วฝากทางปลายทางปริ้นแล้วส่งให้คนไข้ นะคะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเปลี่ยนเนี่ยสำคัญคือโทรศัพท์ เบอร์โทรนะคะเพราะงั้นเนี่ยอันนี้สำคัญก็เลยต้องถามเบอร์โทรตลอดคนไข้เหมือนกันเพราะเราต้องคุยกันอย่างเมื่อกี้อาจารย์เฟิร์นก็โทรหาคนไข้คือการโทรหาคนไข้นี่เป็นเรื่องปกติมากของคลินิกนะคะของของเรานะคะเพราะงั้นก็จะฝากนะคะว่าสุดท้ายจะออกเป็นใบนัดให้นะ ทีนี้พอได้ใบนัดให้บอกคนไข้ด้วยว่าใบนัดที่จะเป็น fast track คือไปยื่นที่ห้องบัตรเลย ยื่นห้องบัตรแล้วเขาจะตีส่งไปที่หน้าห้องตรวจอายุรกรรมหนึ่งเลย นะคะไม่ต้องไปรอคัดกรองนะไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นยื่นห้องบัตรแล้วเขาจะตีมีใบนำทางให้ไปยื่นที่ ห้องตรวจอายุรกรรมหนึ่งทันทีนะคะ เท่านั้นเลยนะคะ เพราะว่าเราจะลดขั้นตอนสารพัดขั้นตอนในโรงพยาบาลขอนแก่นลงให้นะคะเพราะงั้นเนี่ยขอให้เป็นไปได้ก็ขอให้ตรวจแบบตรงนี้มายิ่งจะทำให้คนไข้ ได้รับการวินิจฉัยง่ายขึ้นถ้าเราอยู่ ที่สวัสดีค่ะ ญาติกับทางโรงพยาบาลชุมชนบางแห่งอาจจะ มองว่าคนไข้อยู่ดีก็ไม่พูด อาจจะเป็นจากภาวะสมองเสื่อมเนี้ยแต่แต่พวกพวกพี่กับอาจารย์เฟิร์นสามารถแยกวินิจฉัยออกได้แล้วส่งให้คนไข้ทางโทรศัพท์เนี่ยคุยกัน แล้วให้คนไข้ไป ซี ที ที่ชุมแพแล้วเป็น stroke จริงๆไม่ได้เป็น dementia นะคะเพราะงั้นเนี่ยถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้ามี node ให้ไป ซี ที ที่ node แล้วก็ส่ง ผลมา คนไข้จะได้รับการวินิจฉัยเร็วขึ้น นะคะแล้วก็จะได้เข้าสู่ ช่องทางการรักษาแล้วคนจะเป็นวันพฤหัสบ่ายนะที่เป็นคลินิกทั่วไป ถ้าคนไข้วินิจฉัยว่าเป็นสมองเสื่อมแล้วจะส่งเข้ามาที่ที่นี่ส่งชื่อ ที่นี่จะเป็น one stop service ก็คือพวกพี่จะมาตั้งแต่หกโมงกว่าเลยนะพวกพี่เพราะว่าคนไข้มานั่งรอนะคะเพราะว่าคนไข้จะมานั่งรอเจาะเลือด จะมีเจ้าที่ห้องแลบมาเจาะตอนเจ็ดโมงพวกพี่ก็ต้องมา standby ตั้งแต่หกโมงครึ่งคนไข้ก็มานั่งรอแล้วผู้ชายก็นั่งรอละนะคะเพราะงั้นเนี่ยพอมาเจาะเลือดเสร็จปุ๊บทุกคนเจาะเลือดหมดที่นี่นะคะเจ็ดโมงถึงแปดโมง เปิด visit ที่นี่เจาะเลือดที่นี่เจอหมอที่นี่ นะคะ ทำ intervention ที่นี่รับยาจะไปรับที่ห้องยาเล็กอยู่ห้อง โอ พี ดี สองชั้นสองแต่ปีงบประมาณนี้จะทุบข้างหลังทำเป็นห้องยา นะคะตรงข้างหลังนี้จะเป็นห้องยา แล้วก็จะทุบ ทาง slope ของ โอ ที ทำเป็นสองชั้น ชั้นบนอาจจะเป็น skin clinic ข้างล่างจะเป็นห้องยา ก็จะเป็นห้องยาของ work นี้ทั้งหมด ผู้สูงอายุก็รับยาตรงนี้จ่ายเงินตรงนี้เป็น national service ก็คือคลินิกอื่นไปตรวจเจอแล้วส่งมาเอง แล้วส่งผิดวันอะไรอย่างเงี้ยเออคนไข้คิดดูนะกว่าจะอินเราจะกว่าจะบอกให้มาได้ มาไม่เจอหมออีกมาผิดวันอีกนะคะหรือมาแล้วแทนที่คนไข้จะเป็นโรคอื่นพอมาแล้วหมอบอกไม่ใช่โรคนี้ก็เสียโอกาส นะคะเพราะงั้นเนี่ยต้องไปสร้าง flow สื่อสารอะไรกับในโรงพยาบาลให้ชัดเจนนะคะว่าถ้า อ่าเป็นสมองเสื่อมจะเข้าคลินิกผู้สูงอายุต้องผ่านคลินิกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลแต่แต่ทางโรงพยาบาลต้องเร็วกับเขาด้วยเนาะ เออต้องเป็นไปคุยต้องมี action ต้องมีอะไรกับเขาให้ชัดเจนทำ flow ทำอะไรกับเขาให้ชัดเจน พูดถึงเที่ยงนะคะจะพยายามให้จบเที่ยง เพราะว่าพี่มีอย่างที่ว่าตอนบ่ายมีนัดไป ประชุมร่วมกันกับศูนย์พึ่งได้ใช่ไหมเคยนั่งเคยข้ามขับไปทางมิตรภาพอ่ะ อยู่ซ้ายมืออยู่บ้านสำราญจะเป็นศูนย์ศูนย์พักพิงของผู้สูงอายุอ่ะปรากฏว่าเขาไม่มีใครไปพักไปพิงเลยนะไม่มีเลยไม่มีแต่ว่าเขาก็จะมีแค่คนไปทำกิจกรรมเล็กๆตั้งแต่กลางวันแล้วก็กลับบ้าน
ไปตั้งศูนย์ไหม
มันก็น้อยมากจนเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยกิจกรรมเขาน้อยไปเขาเขาอยากจะปรึกษาว่าทำไงให้ศูนย์เขามี activity มากขึ้นเลยมาปรึกษาที่ที่ที่โรงพยาบาล ก็เลย ก็เลยว่าจะจะไปคุยกับเขา ไม่นะ เราจะแบ่งว่าใครอยู่โซนไหนแต่ว่าอันนี้คือเคย fix แต่ตอนนี้ไม่ fix ตอนนี้จะเป็นหมุนเวียนเปลี่ยนว่าอย่างเช่นเดือนนี้พี่หนางอยู่ โอ พี ดี พี่หนางเคยดูโซนไหนคนที่เคยอยู่ โอ พี ดี ก็จะไปอยู่แทนเพราะงั้นจะหมุน ไม่ fix แล้วอัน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 นี้เราเคย fix นะคะแต่ตอนนี้ไม่ fix ใครอยู่ตรงไหนมาอยู่ โอ พี ดี ให้อยู่คนละเดือน แต่ว่าตัวเองอยู่อยู่ทั้ง โอ พี ดี ทั้ง ไอ พี ดี ตลอดเวลา อยู่เนี่ยอยู่แบบ ไม่ได้เรียนดูครอบคลุมหมด ไอ พี ดี แค่ไหนยากๆก็ขึ้นไปดู กับน้อง ถ้า โอ พี ดี ก็จะ standby นี้ต้องต้อง train คนที่อยู่ให้ไปให้ทำงานให้ได้ เพราะงั้น เวลาที่ หมุนเวียนกันไปเนี่ยคนที่ดู med จะเยอะ med เนี่ยดูหมดทั้ง med ตอนนี้เรามี med ตึก med อยู่สิบกว่าตึก นะคะของ med นะคะอยู่สิบกว่าตึกเพราะงั้นเนี่ย med เนี่ย เยอะมากนะคะทั้ง med สิบกว่าตึกแล้วยังเป็น med เฉพาะลงไปอีก med หัวใจ med โรคเลือด med ไต med อะไรเงี้ย รวมรวมเกือบยี่สิบตึก นะคะของ med นะคะเพราะเพราะงั้นเนี่ยก็จะเยอะอย่างอย่างช่วงนี้น้องนุ้ยน้องนุ้ยนะคะน้องนุ้ยเนี่ยไปดู med เขาก็มีเคสเยอะน้องตู่ชินรงค์ผู้ชายเขาก็ไปดูทางศัลย์และ ortho นะคะน้องอังตอนนี้จะดู trauma ศัลย์ ไอ ซี ยู ทั้งหมดทุกตึกในโรงพยาบาลต้องได้รับการดูแลด้วยพยาบาลจากการผ่านการ consult แล้วก็จะมี criteria ให้นะคะว่าคืออะไร criteria อันนี้เป็น flow ของสูงอายุ นะคะสมองเสื่อมนะคะ ก็ เราก็จะเห็นได้ว่านี่เป็น flow เดิม เป็นพฤหัสครึ่งวันบ่าย นะคะ ส่งเข้ามาคัดกรองถ้าเป็นก็ก็จะทำเป็นอังคารกับพุธอันนี้เป็น flow เดิมนะคะ อังคารกับพุธ ที่เป็น pharm กับ non-pharm อาจารย์เฟิร์นจะมาออกอังคารพุธ นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันพันเอกเดี๋ยวจะให้เห็น flow อันนี้จะเป็นเรื่องของ flow ของจังหวัดเนาะ อันนี้จะเป็นประเด็น consult ของ ไอ พี ดี ไอ พี ดี จะ consult เรื่อง delirium เรื่อง dementia เรื่องของ เอ ดี แอล deconditioning นะคะ เรื่องของ abuse นะคะ เรื่องของ neglect เรื่องของไม่มีคนดูแลต่อนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นโรคก็จะเป็น fracture hip ที่ consult เรา แล้วก็ อ่า falling จาก ที บี ไอ พวกกลุ่ม ที บี ไอ พวก fall อี อาร์ สาม trauma อย่างนี้นะก็จะ consult ถ้ามี fall นะคะ แล้วก็จะมี stroke ที่ consult เราทุกทุกรายที่เป็นสูงอายุ เพราะงั้นคนไข้ก็จะเยอะ พวกนี้พอดูทีมไหนที่ดู ไอ พี ดี พอทำคลินิกเสร็จก็ต้องรีบขึ้นไปดูก่อน แล้วก็เราก็จะมีการออกแบบ ออกแบบมอบหมายงาน แต่มอบหมายงานที่นี่จะแบบ ละเอียดมากเลยนะคะ ว่าใครทำอะไรบ้าง consult นะคะ เราก็ไปดู ถ้าต้องใช้ยาเราก็จะให้แพทย์เขา consult อาจารย์เฟิร์น เราไปลาวแล้วเจอเองเชิงรุก นะคะ เชิงรุกมีปัญหากับแพทย์เขา consult แล้วก็แพทย์ consult เราต่อ แพทย์ geriatric consult แบบคือให้เราไปดูคนไข้ต่อ จะเป็นสามทาง ดูคนไข้ตั้งแต่แรกรับจนกระทั่งจำหน่าย แล้วก็ส่งคนไข้ต่อ อันนี้เป็น flow โอเคนะคะ เดี๋ยวขอ ให้ดูอันนี้ flow ในการทำงานนี่
ใช่
เมื่อกี้คุยกันแล้วใช่ไหม flow การทำงานคุยกันแล้วใช่ไหม พี่ขอใบประเมินชุดใหญ่ชุดเล็กหน่อยนะคะ หกเจ็ด
เคยมีคนดูว่า
ก่อนหน้านี้อยู่ โอ พี ดี สอง ชั้นสอง เปิดวันอังคารที่หนึ่งกับสาม นะคะ วันอังคารที่หนึ่ง
พอดีว่าเขา
อังคารที่สาม แล้วก็
ที่เขาไม่ติด
วันพุธจะเป็น non-pharm นะคะ เดือนละครั้ง ปรากฏว่า เราสามารถไป defend ขอบคุณค่ะ defend งบกับหาที่ดินได้โอ้ต้องว่าอย่างนี้เลยนะที่ดินเลยนะเออ
อลังการ
หาที่ดินได้ทำเลทองเด้ทำเลขอนแก่นแล้ว ก็ อันนี้บริการดุจญาติมิตรภาพถาวรนะคะ เรื่องการไหว้คนไข้เป็นเรื่องปกตินะคะ เห็นคนไข้สวัสดี เป็นเรื่องปกติของที่นี่ที่จะทำทั้งหมอทั้งพยาบาลสวัสดีคนไข้ แล้วก็คุยเนี่ยจะคุยเหมือนกับเป็นญาติผู้ใหญ่
อ่า
เวลาที่เราคุยสังเกตไหม
ค่ะ
เออเราจะคุยเหมือนญาติผู้ใหญ่
ติดยากไหม
อ่าบริการเหมือนเขาเป็นญาติผู้ใหญ่ที่มาหาหมออะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็บริการด้วยหัวใจ กลุ่มผู้รับบริการเนาะ สถานที่อยู่ตรงนี้ ด้านหลังโรงพยาบาลจะเข้า ถ้าเข้าก็มาจอดรถข้างหน้ากายภาพแล้วเดินผ่านซอยนี้มาได้ หรือจะเข้าด้านข้างก็ต้องอ้อมด้านหลังโรงพยาบาลแล้วก็มาตรงนี้เนาะ ก็เป็น ครบเลยของเรา ต้องการบริการจบในที่เดียว เพราะงั้นเราก็จะจบในที่เดียว เดี๋ยวต่อไปปีงบประมาณหน้าเราก็จะมีห้องยาห้องการเงิน ห้องน้ำ จะทำห้องน้ำด้วย เพราะว่าคนไข้ complain ว่าห้องน้ำไกล ก็จะทำห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำอยู่
เออห้องน้ำอยู่ไกล ก็จะทำห้องน้ำด้วย เราก็จะมีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ครบจบที่เดียว มีที่จอดรถใกล้ๆด้วย
ที่จอดรถ
ที่จอดรถนี่ไม่ธรรมดานะนี่
พัฒนา
ค่าขนาด จนคนหมั่นไส้
ค่ะ
ใครก็หมั่นไส้ ใครจะมาจอดเนี่ยต้องขออนุญาตเนี่ยขออนุญาตจอด โทรมาล่วงหน้า ขออนุญาตจอดเวลานี้อย่างเงี้ยไม่ธรรมดาด้วยนี่นะ ต้องขออนุญาตจอดเนี่ย ต้องขออนุญาต เพราะว่าเขาเอาไว้ให้สำหรับผู้สูงอายุ นะคะ ตอนอยู่ห้องเดิมมันจะแออัด แล้วก็อยู่ในห้องเดียวกันนี่ก็ทำ intervention ร่วมกัน มันก็เลยเสียงมันก็จะเซ็งแซ่ไม่ได้ยินนะคะ ไม่มีแบบ concentrate ในคนไข้อะโฟกัสเรื่องอะไรไม่ได้นะคะ ก็นี่เป็นเหตุผลที่เราขอที่ นะคะ แล้วก็ของงบ อันนี้เป็น modern form ออกแบบ รวม ทะลุพันทั้งหมดด้วย เป็นของ modern form หมดเลย ทั้งหมดเขาตรงเคาน์เตอร์ที่นั่งเขาเก้าอี้เห็นไหมจะไม่เหมือนทั่วไป เพราะว่าโรงพยาบาลไฟเขียว เมื่อก่อนตรงนี้ที่จอดรถเอ็กซเรย์กับ blood bank นะ
ค่ะ
พอคลินิกผู้สูงอายุมาเปิดเท่านั้นแหละเขายกที่ให้เราเลย นะคะ เราเราทำเรื่องไปก่อน มั่นมากทำเรื่องขอนะคะ คือไม่เชิงอ่ะ มันแบบ อยากให้คนไข้ได้เข้าถึงบริการง่ายอ่ะ แล้วก็ลองขอเขาให้แม้แบบทุกคนเห็นชอบหมดอ่ะ ผู้บริหารอ่ะ ก็เอารถเอ็กซเรย์รถบริจาคเลือดไปไว้อยู่โดมเหมือนโดมข้างหลัง เขาบอกว่าคนไข้มันจะได้ใช้บริการง่ายๆ แล้วเรามีแต่สมองเสื่อม จะเดินหลงทางหากันไม่เจอไหมอะไรอย่างเงี้ยนะก็บอกว่ามันต้องอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเห็นความเป็นความไม่เหมาะสมนั่นแหละนะคะ อันนี้เป็น non found นะคะ ความแออัดเนาะ แล้วก็ฟังเสียงสะท้อนจากผู้ใช้บริการ เมื่อก่อนอยู่ชั้นสองนะบันไดอยู่ชันเลย ถ้าใครเคยไปนะแบบใครเคยไปฝึกงานด้วย มีลิฟต์แต่ลิฟต์อยู่ในหลืบ แบบว่าผู้ใช้บริการไม่เห็นลิฟต์เลยนะ ต้องอยู่ต้องแบบว่าเคยมาบ่อยๆถึงจะเห็น เพราะงั้นคนไข้ก็จะเดินขึ้นมาแต่ชันๆขึ้นไปโอ้เป็นตะคอหักตกลงมาคอหักเนาะอะไรเงี้ยเราก็สั่งสะท้อนไป ตรงนี้เคยเป็นที่เก็บของ ซี โอ ซี นะคะ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยเมื่อก่อน เราก็มาจัดการก่อสร้างนะออกแบบคุยกับ Golden Form ว่าขอเป็นสไตล์คาเฟ่เราอยากเป็นคาเฟ่สูงอายุเพราะว่าเราไม่ได้ทำแต่คนป่วย เราอยากทำในคนสุขภาพดีด้วย แล้วก็ป่วยไม่เยอะด้วย เพราะงั้นเราไม่ต้องการให้เป็นเหมือนโรงพยาบาล ก็เลยแบบออกแบบแบบนี้ ป้ายเป้ยอะไรก็ออกแบบกันนะว่าควรเป็นยังไงกันเหมือนร้านกาแฟ แล้วก็สวนนี่ก็ออกแบบเองด้วยนะว่าต้องมีสวนโดยรอบยังไง จะมีคลินิกผู้สูงอายุเนี่ยก็คือ จริงๆวันวันนี้จะสมองเสื่อมทั้งหมด แต่วันพุธนี่จะปนกันระหว่างสมองเสื่อมกับล้ม พิเศษเลยนะคะของวันพุธแต่วันพุธเนี่ย พี ที ไม่ออก นะคะ พี ที โรงพยาบาลเพราะว่าอีทแค่เขามาออกให้ขนาดนี้เขาก็คนไข้เยอะมากนะ พี ที โรงพยาบาลขอนแก่นไม่พอนะคะแล้วก็มาออกได้แค่วันอังคาร ถ้าเป็น one stop service นะคะ ถ้าคนไข้ admit จากเรามีนะอาการทรุดลง นะคะ มาที่ทรุดลงก็มีนะก็ admit ก็ใครรับผิดชอบโซนไหนต้องตามเยี่ยม จนกว่าคนไข้จะจะจะหาย แล้วก็มาส่งต่อกันด้วยว่าคนไข้ไปแล้ว dead ไหมหรือว่าไป admit แล้วดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยต้องต้อง conference กันอีกต้องมีการ conference ด้วย แล้วก็ส่งส่งดูแลต่อเนื่อง ศูนย์แพทย์กับรพชจะต้องมีการส่งต่อกันเข้ามาแบบเป็นระบบเข้ามา ให้คนไข้ไม่ลำบาก เพราะว่าคนไข้สูงอายุที่สมองเสื่อมเขาไม่ค่อยอยากมาโรงพยาบาลต้องยอมรับเรื่องนี้ <laughs> ไม่อยากมาเนาะไม่มีคนอยากมา มายากมาก พูดให้มายากมากใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยจะมาเจอโรงพยาบาลที่แบบขั้นตอนเยอะซ้ำซ้อนเข้าไปอีกโอ้โหแบบมันยิ่งไม่อยากมา เพราะงั้นเราก็เลยต้องพยายามทำอะไรให้มันลีนนะคะให้มันสะดวก อันนี้ก็จะเป็นอังคารพุธที่เปิดนะคะ ก็จะ เปิดวันแรกๆคนไข้ก็เยอะเลย
อืม
เพราะว่าเรามีคนไข้เยอะตั้งแต่นู่นอยู่แล้วที่เดิม วันแรกๆที่เปิดเราไม่อั้นคนไข้ เราไม่อั้น ไปถึงศาลา
อยู่เลย ลูกค้าเต็ม
ลูกค้า
กิจการดี
ไปถึงศาลากิจการดีดี
กิจการดีมาก
<laughs> ถ้าเป็นว่าเอกชนนี่จะดีใจเลยเนาะ ไปถึงศาลานะ วีลแชร์ปอ ไปถึงศาลาน้อยตรงนั้นเลยอ่ะ
อาจารย์นี่ดีใจไหม
อ่าดีใจไหมว่าเออดี
ดีใจไหมว่าอาจารย์น่ะ
มันเป็นกึ่งดีใจและเสียใจ <laughs> คือมันมันก็ดีใจว่าคนไข้เข้าถึงเราที่ดีใจนะ คือไม่ได้นอนถูกปล่อยปละละเลยอยู่ที่บ้านอ่ะ
ค่ะ
เออ มีแม้กระทั่งเข้ามาเขายังยอมรับเลยว่าเขาขังคนไข้ล่ามโซ่อะ
มีคนจัดการ
เขาก็ยอมรับกับเรา
อ๋อจ้าจ้าได้ได้ได้
เพราะคนไข้ wandering อ่ะเดินตลอด
ค่ะ
แล้วเขาไม่มีคนอยู่ด้วยใช่ไหมเขาก็ยอมรับกับเรานะว่า
รีบออกมาที่เลยเนาะ
อันไม่ได้ล่ามโซ่แล้วเด้อคุณหมออย่างเงี้ยไหมเอ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้คุยอ่ะ
ได้ได้ได้ จ้าจ้าถ้าสนุกจ้าจ้า
ได้รู้เพราะงั้นความดีใจคือคนไข้เข้าถึงบริการสุขภาพจากเราเข้าถึงการรักษา
จ้าจ้าถ้าสนุก
แต่ที่โอ้ยเมื่อยที่โอ้ย ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะมาก ผู้บริหารมาเห็นเนี่ยจนแบบโอ้ยคนไข้เยอะมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
จะได้เห็น
อันนั้นตอนนั้น
ทำขนาดนั้น
ควิดขาควิดเนี่ยแรกๆอ่ะ เต็มแล้วอ่ะนะคะแรกๆก็เต็มยาวทุกคนเมื่อเมื่อก่อนคนไม่รู้ว่าคลินิกผู้ผู้ผู้สูงอายุทำอะไรยังไงเพราะมันอยู่ข้างบน ชั้นสองพอมาอยู่ตรงนี้คนเห็นเขาก็เลยทุกคนพากันพูดว่าโอ้โหคนไข้เยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยจริงๆคนไข้เราก็เยอะมาแต่ไหนแต่ไรนั่นแหละ แต่พออย่างนี้ก็ก็เยอะขึ้นนะเพราะว่าเราเปิดเพิ่มสองวัน คิดดูเพิ่มอีกวันวันอังคารแล้วมาวันพุธอีก คนไข้เยอะมาก ทีนี้เราจะเป็นศูนย์ชีวาภิบาลด้วยเนาะก็จะมีแบบ รับในกรณีคนไข้ที่เป็น long term ที่เขาอยากได้ caregiver ไปดูแลอยู่ที่บ้าน เราก็จะมีศูนย์ที่จะให้ประสานเพราะว่าเราจะเชื่อมกับศูนย์บริบาลแล้วก็เชื่อมกับ nursing home เราก็จะให้เบอร์โทรเขาไปพูดคุยกันเอง ถ้าใครต้องการ caregiver ดูแลที่บ้านเราก็จะประสานให้เหมือนกัน ก็ต้องการผู้ดูแลแล้วก็สุขภาพดีจะเป็นจันทร์เช้าวันจันทร์เช้าเนี่ยเราจะมีแพทย์แผนไทย มาทำโยคะแบบมาทำ aromatherapy กับ เอส เค ที แล้วก็จะมีนักเวชศาสตร์การกีฬา มาพาทำโยคะบนเก้าอี้มาพาทำกิจกรรมดีไซน์อะไรต่างๆนะคะที่เราออกแบบว่ามีโยคะบนเก้าอี้บ้างมี มีการ boxing ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแล้วแต่ว่าเขาจะคุยกับเราว่าพี่เก๋ต้องการอะไรเราก็จะดีไซน์ให้เขาไปดีไซน์กิจกรรมมา วันจันทร์ก็คนไข้ก็เริ่มมาเรื่อยๆเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะแต่ถ้าเป็นวันพฤหัสเราจะเน้นการจัดการสุขภาพตัวเอง เรื่องภาษานะคะเรื่องอการเพิ่ม ไอ เอ ดี แอล นะคะเรื่องของ cognitive ที่เขามีปัญหา เราก็จะมี ทั้งทั้งเป็นเอกสารก็คืออยู่ในตู้นี้ทั้งเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในตู้นี้สองตู้ เราจะใช้แต่ส่วนใหญ่เราจะทำเป็นกิจกรรมกลุ่ม เป็นหลักนะคะในวันพฤหัสกับศุกร์กับจันทร์ ถ้ามาวันอังคารพุธเราจะเป็นกิจกรรมรายเดี่ยว
อืม
แล้วก็ช่วงบ่ายจะมีญาติมาพูดคุยเพื่อจัดการสุขภาพตัวเองนะคะว่าเขาต้องไปดูแลคนไข้ยังไงบ้าง อันนี้เป็นโฟลว์เนาะ ก็ อันนี้เป็นตารางการให้บริการนะคะคลินิกฝึกพูดนะคะก็จะมาเดี๋ยว non-pharm เนี่ย speech ก็จะมาร่วมด้วยเขาจะมาร่วมด้วยเป็นเป็นเป็น non-pharm ก็จะมาร่วมของ speech therapist อันนี้เป็นความโชคดีว่า สหสาขามาร่วมดีมากเลยที่นี่อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานมานานทำงานสูงอายุมานานร่วมมือร่วมแรงกันมานาน กับอาจารย์เฟิร์นก็ก็ active ทีมก็ active
อะไรอ่ะ
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน สหสาขาไปขอความช่วยเหลือจากใครที่ไปดูว่าแลบยังยอมมาเจาะเลือดให้อ่ะ
ถ้า
นะคะ คือเขาเขาแบบให้ความร่วมมือ เออเขามาใจที่จะ service มากเลยอ่ะ พอเราไปขออะไรเขาเขาก็แบบอุ้ยได้เลยค่ะพี่เคอย่างเงี้ยอาจารย์เฟิร์นพี่จะไปกับอาจารย์เฟิร์นสองคนตักแตงแม่งแมวกันไป เหมือนไปนำเสนอกรรมการได้แบบกันสองคนได้ได้ได้ไปอย่างนี้แหละ แล้วก็นี่เป็นเป็น non-pharm นะคะนะคะ วันจันทร์พฤหัสแล้วก็ศุกร์เราจะมี music therapy ด้วย อันนี้จะมีตอนวันพฤหัสจะเห็นนะคะ จะมี music therapist เข้ามาทำด้าน music therapy นะคะของสมองเสื่อมเขาทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ music therapy อันนี้แต่ว่านี้เราก็จะมีกลองที่ทำเป็นบางครั้งที่เป็นตีเป็นจังหวะนั่นนู่นนี่ร้องเพลงก็จะมีแล้ว แล้วก็คนเราจะไม่ก่อนหน้านี้ตอนอยู่เมื่อก่อนเราจะโทรตามคนไข้ก่อนมันมาเหนื่อยเหนื่อยเยอะมากคนไข้อะไม่ไหว พอมาย้ายมาที่นี่เปิดวันเยอะด้วยทั้งห้าวัน เราก็เลยเอาโฟกัสคนที่ไม่มา เพราะงั้นพอสายๆเนี่ยคนไหนไม่มาเราเริ่มโทรหานี่แหละ เราจะโฟกัสคนไม่มาว่าเขามีปัญหาอะไร เราก็จะนัดให้เขาเข้ามาให้ได้มากที่สุด ก็จะเป็นลักษณะเลื่อนนัด ไม่สะดวก เป็นไข้ไปผ่าตัดแง่ก็เป็นเรื่องของเขาเนาะที่บางทีเขามีฉุกเฉินญาติเสียอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมาไม่ได้ตามนัดนะคะ telemedicine เรามี telemed วันอังคารที่สี่ของเดือนนะคะก็จะมี telemed กลุ่ม telemed ก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่อยากมา ไม่อยากให้ขาดไงเราก็เอาเป็น telemed หรือกลุ่มที่เดินทางลำบากไม่มีคนพามาเราก็ให้เข้า telemed ไม่อยากให้หลุดแล้วก็จะมีคนมาบริจาคของบริจาคน้ำอะไรอย่างเงี้ยบริจาคเงินให้มันมีเงินทุนหมุนเวียนอย่างเช่นนัก music therapy นักวิทยาศาสตร์การกีฬาไม่ได้เข้าในระบบโรงพยาบาลนะจ่ายเงินเองนะคะเงินเราเองนะที่จ่ายให้เขาอ่ะจ่ายต่อครั้งที่เข้ามาก็เราก็หาเงินกันเองหาเงินเองบ้างเงินส่วนตัวบ้างก็แล้วแต่ต่อเนาะ self help group กิจกรรมต่างๆนะคะอันนี้เป็น ไอ พี ดี นะคะรูปแบบของการ ไอ พี ดี อันนี้ก็ทำสหสาขาเหมือนกันถ้าถ้าเป็น ไอ พี ดี นี่เราจะเน้นเรื่องของการ set goal การทำแผนแล้วก็ไปให้ถึงแผนไปให้ถึงทำแผนให้ไปให้ถึง goal ให้ได้แล้วส่งต่อการดูแลต่อเนื่องยังไงเราจะจำหน่ายออกถ้าเป็นคนไข้ถ้าเป็นคนไข้ stroke นะคะถ้าเป็น stroke สูงอายุเนี่ยก็จะมีเราบางทีเราก็นัดคนไข้เข้าคลินิกเราเลยที่เป็น non-pharm นะถ้าอยู่บ้านอ้อมแอมแถวเนี้ยก็เข้าวันศุกร์นะคะถ้าบ้านอยู่แถวนี้ถ้าไม่อยู่แถวนี้แต่เป็นคนไข้ไป follow up ที่หมอ neuro med เขาก็จะ consult นะถ้าเป็นเคสที่เสี่ยง post stroke dementia เขาก็ส่งมามาหาเราย่างนะก็นี่แหละเป็น voice ห้องน้ำอยู่ไกล อะไรอย่างเงี้ยคลินิกเล็กแล้วตอนเนี้ย
ที่
คลินิกแคบๆเลยเนี่ยโอ้ไม่มีปัญญาขยายแต่เราได้อาคารเก้าชั้นสามไว้นะ
อาคารเก้า
ที่จะทำเป็น day care ตอนนี้เราได้งบแล้วล่ะ ต่อไปอาจจะมี day care อยู่ตรงนี้ ห้องยาอยู่ไกลขึ้นกิจกรรมให้เหมาะกับอยากอยากมีคนสุขภาพดีมาทำเราก็เพิ่ม ตามนี้นะคะ แต่ปรับปรุงสร้างห้องน้ำ แล้วก็จัดที่นั่งรอคอย นี่แหละ ข้างข้างหลังเมื่อก่อนไม่มีหรอกที่ให้ยึดก่อนอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไปเอามา จากโรงพยาบาลตรงไหนที่เขาโละก็ไปเอามาแล้วก็ให้มาทำตรงนี้ เนี่ยก็จะมีทางลาดมีรางยึดเกาะ กิจแต่สิ่งที่เราต้องการคือเบิกจ่ายตรงอ่ะเราอยากได้เพิ่ม เราได้เงิน
หาเงินหาเงิน
เพราะว่าเรามีเบิกหัตถการได้ไงที่เนี่ย ที่มาขอนแก่นเราเบิกหัตถการได้ใช่ไหมที่โรงหัตโรง หัตถการเราเบิกได้เราคีย์ข้อมูลคนหนึ่งคนหนึ่งได้ตั้งหลายเป็นพันอ่ะ ของครั้งที่มาไม่ว่าจะเป็นคลินิกวันนี้หรือนันฟาร์มได้เป็นพัน ที่ทำกิจกรรมเพราะงั้นถ้าเป็นเบิกจากตรงหรือเงินก็เข้าโรงพยาบาล เราก็อยากจะขยายตรงนี้ โอเค